สวัสดีค่ะ ตุ๊ตุ๊สวัสดีเดี๋ยวเร็วตุ๊ตุ๊ค่ะ สวัสดีค่ะเร็ว สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Andante Cantabile นะคะ ช่องที่มีทั้งรีวิวเครื่องเขียน แชร์สเปรดไอเดียของ Cookie Scrapbooking Journal Planner Study with me and Super cute Lifestyle วันนี้พี่หวานจะมาต่อเลโก้ค่ะ
ก็อย่างที่บอกไปตอนต้นนะคะ ว่าวันนี้น้ำหวานจะมาต่ออืมจะบอกว่าเลโก้มันก็เป็นแปลกๆนะตัวต่อแบบเนี้ย ซึ่งมันจะเป็นแบบคริสต์มาสจ้าแบบนี้ แล้วน้องจะเปิดมาเป็นแบบนี้ได้ฟึบฟึบแล้วน้องมีหมุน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 แล้วมีไฟไฟอ๋อมันต้องเป็นของแต่งบ้านที่น่ารักมากๆ แน่ๆเลยนะคะ ถ้าใครสนใจตัวนี้น้ำหวานจะมีร้านค้าราคาอยู่ใน description box นะจ๊ะ ก็ไม่รู้ว่าจะใช้เวลานานเท่าไหร่เลยนะ เพราะว่าน้ำหวานเป็นคนที่ต่อของพวกเนี้ยค่อนข้างช้าเลยอะค่ะ ฉะนั้นก็ลองดู เขาบอกว่า difficulties นะคะ ความยากลำบากมันมี สาม แต่ไม่รู้เต็มเท่าไหร่ มันน่าจะไม่ได้ยากมากอะนะ แต่ก็คงไม่ได้ง่าย มีคู่มือการต่อมาให้ชึบได้แหละ ไม่น่าจะยากมากละมั้ง คิดว่าน่าจะวุ่นวายตรงนี้ พวกที่เป็นระบบเฟือง ก้อนนี้เป็น light brick นะคะ ถ้าดึงออกมาแล้วก็กด นี่น้อนมีไฟน้อนมีไฟ เก็บแยกเอาไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ชิ้นนี้ฝา ฝาสี่ชิ้นกับอันนี้แยกไว้ไม่ได้เป็นอันสุดท้ายๆที่ได้ใช้เลย โหนี่เขาดีมากเลยอ่ะเขาแบ่งเป็นส่วนๆมาให้แล้วอ่ะ แต่ price มันค่อนข้างเล็กนะคะ ถ้าใครจะซื้อให้เด็กเล็กนะหวานคิดว่าต้องทบทวนนิดนึง อ๋อเขาบอกว่า หก ขวบขึ้นไปนะคะ ตรงนี้มันเขียนว่าซองที่หนึ่งนะคะ จะสร้างฐานทั้งหมดนี้ ซองที่สองกับไอ้ฝาจะเป็นด้านที่มันตกแต่งข้างในน้ำหวานคิดว่ามันคงต้องใช้รวมๆ เพราะว่าอย่าง step ที่หนึ่งเนี่ยค่ะ มันคือ จากในถุง หนึ่งจุดสาม แต่ว่าไอ้ชิ้นอย่างเงี้ยน้องหวานคิดว่ามันน่าจะอยู่ในถุง หนึ่งจุดหนึ่ง เอาเป็นว่าเก็บถุงที่เป็นหมายเลขสองออกไปก่อน ต้องมาแยกชิ้นส่วนกันก่อน ชัดแล้วว่าอันนี้เขาต้องการหนึ่งอันแบบไม่มีรูด้วย แสดงไม่มีในถุงนี้ แกะต่อ แต่ข้อเสียของการแยกแยกนี้คือน้องหวานไม่สามารถนับชิ้นก่อนได้อะเหลือแต่ความเชื่อใจกันแล้วว่าเขาจะให้เรามาครบ ถ้าเป็นของจีนอย่างเงี้ยค่ะ เท่าที่น้องหวานเคยต่อมานะ ไม่มีเผื่อเลยอะไล่สำรวจแล้วสีเนี้ยน่าจะหมายถึงสีฟ้าค่ะ ได้ต่อสักทีค่ะ เขาเอาชิ้นนี้มาสองอันนะคะ แล้วก็ยึดด้วยน้องอันนี้นะคะ เสร็จแล้วก็เอาน้องอันนี้มาแปะไว้ เริ่มเนี่ยไม่ยาก ต้องการโค้งๆสองอันนะคะก็นี้น่าจะเป็นชิ้นที่หนึ่งแล้วพักได้ละมั้ง ทำแบบเดียวกันกับอีกฝั่งหนึ่ง แต่ว่าอันนี้ซึ่งเป็นแบบที่เป็นสีเทาที่มีรูตรงกลาง สาม สี่ ห้า หก หกแถว ฮ่ามาได้ละนี้ก็จะเอาสองชิ้นนี้มารวมร่างกันนะคะ ตอนนี้มันจะเชื่อมโยงกันได้ด้วยชิ้นนี้นะคะ คือน้องอันนี้กับน้องอันนี้ต่อกันไป อ๋อ มันเป็นข้อต่อนี่ไง จุกดิกจุกดิก เฮ้ยสนุกต่อไป step นี้นะคะ ต้องการอันนี้สี่ชิ้น หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเค น่าจะเคลียร์ตรงนี้แล้ว แล้วก็อันนี้สองชิ้นแบบสี่อัน แบบมุมอีกสี่โอเค ครบ ไป step ถัดไปนะคะ เราต้องการชิ้นนี้สี่ชิ้น อ่ะ เรามีครบ น้องอันนี้สองอัน อันนี้อีกสี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ เอาอันนี้ซ้อนกันสองชั้น อ่า อุ้ยหนีบหนัง อันนี้มันบอกว่าถัดจากอันนี้หนึ่งอันอย่างนี้ งั้นข้าพเจ้าเดาว่าชิ้นเนี้ยต้องอยู่ในแบบระนาบเดียวกันแบบนี้ part นี้น่าจะเป็น part ที่เป็นฐานของพวกฟันเฟืองค่ะ ทุกอย่างมันควรจะสมมาตร โอเค ไปต่อ โอ้ยสนุก ชิ้นต่อมานะคะ เราต้องการท่อยาวหนึ่งท่อสั้นหนึ่งนะคะ แผงแผงยาวๆ เดี๋ยวขอนับเม็ดก่อน น้องเหลือง ก็ดูสภาพโอเคนะ มัน work นะคะ มันฟังก์ชันอยู่ ตอนที่เก้านะคะ ต้องการท่อยาวหนึ่งท่อสั้นสองเสียบกับน้องเหลือง ใส่ท่อปิดแบบนี้ โอเค ฟังก์ชันค่ะ ฟังก์ชันดูนะคะ มันจะแบบ โอเค ช่วยช่วยกันหมุนอะไรเงี้ย อยู่ดีๆนะลูกนะ อยู่ตรงนี้ละกันว้าย ส่วนอันนี้นะคะ มันก็จะไปอยู่ตรงส่วนนี้ เข้าใจว่าเป็นตัวยึดไอ้น้องเทานี้ไว้นะคะ ไม่มีใครยึดน้องคนนี้หน่อยเหรอ wobbly มาก อ๋อ โอเค เรา เรา เรามีคนแบบว่า save น้องแล้วนะคะ อ่ะ หล่อนขึ้นมา อ่ะ มีคนยึดน้อนแล้วนะคะ น้อน น้อนจะไม่อ่อนแออีกต่อไป สี่แบนๆ อันนี้มั้งสองอัน ขั้นตอน สิบสอง เป็นการต่อให้มันเป็นข้อต่ออีกรอบนะคะ ชิ้นนี้รวมร่างกับชิ้นนี้แบบนี้นะคะ ข้อต่อก็อยู่เหนือข้อต่อกันไป โอเค อ่า น้องยังอยู่ครบ น้องยังอยู่ครบ อ่า น้อง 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 อ่า น้องฟังก์ชันอยู่ โอเค ตกใจหมด ชิ้นตัวนี้คืออันนี้กับอันนี้เหรอ เสียบไปอย่างเงี้ยเหรอ ก็คืออยู่ตรงนี้ อ่ะแล้วมันก็มันก็ไม่ไม่หากัน อ๋อหรือมันเอาไว้ล็อกเหรอ ดูตามกล่องนะคะ ก็น้ำหวานเข้าใจถูก สงสัยมันเป็นตัวเอาไว้เปิดปิดนั่นแหละ เป็นเหมือนสลักค่ะเนี่ย อย่างนี้ใช้เวลาเปิดมันก็แป๊กออกได้อะไรเงี้ย แล้วก็มีนิดนึงเป็นสลักให้นอนอะไรอย่างงี้นะคะ step ต่อไปนะคะ เป็นขอบสีเขียวสี่อัน
ชมสิ่งที่น่าสนใจนะคะ เรียกว่ากำลังใจของพี่หวานอืมค่ะ พี่หวานสู้ๆนะคะ
โอเค step สิบสี่ นะคะ เราต้องการชิ้นนี้หนึ่งอัน น้องเหลืองหนึ่งอัน น้องแดงหนึ่งอัน ฝาแดงหนึ่งอัน Oh my goodness here where oh here here it is โอเค แล้วเราก็เสียบนอนอ้ายเสียบนอนไว้ตรงนี้นะคะ ดูนะ มันจะ เฮ้ย มันฟังก์ชันนะอ่าหมุนครบทุกชิ้น ถ้าพวกนี้หมุนไอ้ข้างๆด้านอีกด้านนั้นน่าจะหมุนด้วยค่ะ โอเค เอ้ย น้องฟังก์ชันดีมาก ต่อไปนะคะ น้องใบไม้เป็นอันนี้คู่กับอันนี้
ตกแต่งนั้น
เฮ้ย น่ารัก ความสำเร็จอยู่แค่เอื้อมค่ะ เบอร์สิบหกต้องการอันนี้สองชิ้นอ้าวเฮ้ยลืมแล้วชิ้นนี้มันเป็นอยู่ไหนเลยอ๋อของอันนี้มั้งเอาปิดนี่อ่าอ่าอ่าตอนนี้น้ำหวานเข้าใจว่าพวกฟังก์ชันทั้งหลายทั้งหมดอ่ะมันจบแล้วนะคะ เพราะว่านี่คือมันเป็นการเก็บงานแล้วแหละแปดนะคะ เราต้องการแท่งยาวสองแท่ง นี่ เย้ part ที่หนึ่งน่าจะเสร็จแล้ว เพราะมันไม่มีชิ้นส่วนให้แล้ว นี่ค่อยแกะถุงสองโอ้โห เออ อันนี้เมื่อกี้ก่อนที่เริ่มน้ำหวานนับว่าน้ำหวานเห็นมีหกนะคะ แต่เขาใช้ห้าน้ำหวานไม่ได้ใส่ขาดนะ มันแบบแถมมา เรามาแกะถุงสองกันเถอะค่ะ ขอเอาอันนี้ไว้ตรงกลางก่อน มองไม่เห็น คือน้ำหวานไม่ไม่รู้ว่าเขาจะให้เอาสวิตช์อยู่ข้างหน้าหรืออยู่ข้างหลังดีอะค่ะ อย่างนี้ไปละกันจะได้แบบเอื้อมมือมาจะแกะมาแล้วเอื้อมมือกดได้ ต่อมานะคะเขาให้เราพลิกมาอย่างนี้แล้ว เขาต้องการอันนี้สองอัน อันนี้ไว้ตรงนี้ ถัดไปนะคะอ๋อเราจะสร้างบ้านกันนะคะ starting from here อันนี้เราก็ใส่ประตูให้นอนนะคะ อ๋ออ๋อเราเรากดแล้วเราดันเนาะอ๋อชิ้นนี้จะเป็นตัวดันแน่ๆเลยเดี๋ยวนะ ชิ้นนี้มันอาจจะใส่ผิดด้านนะคะอาจต้องเอาอันเนี้ยเป็นตัวดัน คือเมื่อกี้ค่ะสวิตช์หนวดไฟฝั่งนี้ แต่สวิตช์มันต้องคอยกดตลอดไงน้ำหวานเลยเข้าใจแล้วเป็นอย่างนี้ มีหน้าในในภาพอะภาพเนี้ยค่ะ เนี่ยมันถึงส่องไฟตลอดเวลาไง เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาชิ้นเนี้ยเป็นตัวดันนี่ไง ดันให้น้องไฟติดตลอดเวลา อ๋อ ป้าบโอ้โหเข้าใจละเดี๋ยวหาเสาแป๊บนึง เฮ้ย มันดูพิเศษมาก น้องมีไฟอ่ะ ท่านถัดไปนะคะ เราต้องการไอ้แบบนี้สามอันออกคืออันนี้ แบบนี้อันหนึ่ง ส่วนน้องอันนี้สองอันนะคะ ถัดไปนะคะต้องการอันนี้สองอัน ก็อันนี้อันหนึ่ง นี่ไงมันเป็น sleigh ของของ Santa Claus เนี่ยน่ารักและใน ยี่สิบหก เขาบอกว่าให้เรา attach ไว้ตรงนี้นะคะ นี่เป็นแบบนี้แล้ว
ต่อไปนะคะเราต้องมีต้นสนหนึ่ง
ชิ้นนี้เข้าใจว่าต้องมาทำอย่างนี้นะคะ มันแบบนี้ ชิ้นไหนเป็นชิ้นไหนเนี่ย อันไหนอยู่หน้าอยู่หลัง <laughs> เฮ้ยมันมันจุงจริงมากเลย ยิ่งมองยิ่งมันน่ารักมากขนาดไม่ครบนะเนี่ย นี่เราเรา attach ต้นสนลงไปในนี้นะคะอ้ายนอนน่ะแบบนอนมากโอ้อันต่อไปนี้แบบหลังคาเขาเปิดได้นะคะ เหมือนกับมันมีส่วนที่เป็นข้อต่ออย่างเงี้ย ต้องเปิดได้แน่นอนอะ Santa Claus ของเรานะคะ ต้องเด็ดหัว <laughs> เด็ดหัว Santa Claus นะคะ ใส่อันนี้เข้าไปก่อน นี่ นี่ โอเค นี่เราได้คุมลุงซานต้าแล้วนะคะ แล้วเราเอาคุมลุงซานต้าเนี่ยปักไว้หน้าบ้านนะคะ นี่ควรจะเป็นบ้านนะไม่ใช่เตาผิง เสร็จแล้วเราก็หมุนติ้วติ้วติ้วน่ารัก และสุดท้าย
อ๋อ มันถึงเวลาที่เราจะต้องประกอบอันนี้แล้วสิเนาะ เอาเราเอานี้ก่อนดีกว่า ติดเป็นโบว์งี้เหรอ
เสร็จแล้ว และนี่นะคะก็คือน้องเลโก้คริสต์มาสเราเรียกว่าอะไร brick เนาะอย่างนี้นะคะ แล้วแบบเนี่ยเขาก็มีความอ่าลูกเล่นมากมาย เอาไว้ตกแต่งในช่วงเทศกาลได้ คิดว่าอาทิตย์หน้าน้ำหวานน่าจะต้องแปลงร่างบ้านตัวเองให้กลายเป็นคริสต์มาสแล้วล่ะค่ะ ถ้าอย่างนั้นก็ไปดูใน IG ได้นะคะ ว่าน้องจะวางไว้ตรงไหนสำหรับวันนี้นะคะ ก็ถ้าชอบถ้าใช่ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ แล้วก็ถ้าใครสนใจไอ้ตัวนี้นะ มันราคาไม่ถึง สามร้อย ดีค่ะ อยู่ที่ description box นะคะ Twitter ค่ะ please follow at studyideas underscore นะคะ Facebook Fanpage ของน้ำหวานคือ andante Cantabile N W ค่ะ แล้วก็ IG ของน้ำหวานนะคะ andante underscore pp สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ Love you and God bless y'all.